กรณีที่นายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตนะคะสสกทมถูกขับพ้นพรรคก้าวไกลตามมติของที่ประชุมพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนในข้อกล่าวหาคุกคามทางเพศทำให้ต้องหาพรรคสังกัดใหม่ภายใน สามสิบ วันเพื่อคงสถานะสมาชิกภาพสสไว้ เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณ ห้าทุ่มผู้ช่วยสสของนายชัยยามพวานก็ได้แจ้งต่อสื่อมวลชนว่านายชัยยามพวานได้พรรคใหม่สังกัดแล้วแต่ขอประชุมกับพรรคก่อนส่วนจะแถลงหรือไม่นั้นจะรีบแจ้งให้ทราบต่อไปทั้งนี้จากการตรวจสอบในระบบบริหารจัดการสารสนเทศด้านทรัพยากรบุคคลของเว็บไซต์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรระบุประวัติของนายชัยยามพวานว่าเป็นสมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขประจำตัวสมาชิก หนึ่งร้อยสิบ จังหวัดกรุงเทพมหานครสังกัดพรรคไทยก้าวหน้าโดยตามข้อมูลในระบบฐานข้อมูลของกกต.นั้นระบุว่าพรรคไทยก้าวหน้ามีหัวหน้าพรรคคือนายวัชพลบุษมงคลและเลขาธิการพรรคคือนายภูชิตศรีเจริญปัจจุบันพรรคมีสมาชิกทั้งหมด ห้าพันยี่สิบสอง คนในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคไทยก้าวหน้าได้รับคะแนนเสียงจำนวน สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสียง